คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่ 2 ประจำวันอาทิตย์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 รายการที่ทำให้คุณเข้าใจตลาด เข้าใจหุ้น แล้วก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรุนพันธ์วัฒนาวงศ์เหมือนเดิมครับ ครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์ในเวอร์ชัน Weekend นะครับซึ่งเราจะเจอนะครับก่อนวันเทรด1วันนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับช่วงสายๆบ่ายๆนะครับแล้วก็ตรงกับวันแห่งความรักด้วยนะครับวันวาเลนไทน์ก็ขอส่งความรักให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่สมทวินนะครับที่ว่า donate นะครับหรือว่าบริจาคมาให้รายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับแกบอกว่าให้ไว้เป็นอั่งเปานะครับก็ขอบคุณมากๆเลยฮะ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจจะร่วมสนับสนุนรายการนะครับก็สามารถดูรายละเอียดได้นะครับในลิงก์ด้านล่างของ YouTube ได้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ ครับสำหรับตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่โอเคนะครับแม้ว่าจะเทรดกันไม่เต็มสัปดาห์นะเราเทรดกัน4วันนะครับแต่ว่าถ้าดูอยู่3 point เนี่ยผมว่าถือว่าเป็น point ที่โอเคมากในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ point ที่1นะครับก็คือเรื่องของการที่ตลาดหุ้นเนี่ยสามารถกลับมายืนนะครับเหนือ 1,500 จุดได้แล้วนะครับหลังจากเมื่อวันศุกร์นู้นนะฮะเราปิดที่ 1,498 คือต่ำ 1,500 ละก็แอบเสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาก็สามารถกลับมายืนได้แล้วนะครับแล้วก็ไอ้บริเวณ 1,500 จุดนะครับมันก็เป็นแนวที่สำคัญด้วยเพราะว่ามันเป็นจุดที่อยู่นะครับเหนือนะครับตัวของเส้นค่าเฉลี่ย200 สัปดาห์ด้วยเพราะฉะนั้นในภาพของเทคนิคเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาพที่ยังสามารถรักษาโมเมนตัมของการปรับตัวขึ้นได้นะครับ ส่วนประเด็นที่2นะครับก็เป็นประเด็นของนักทุนต่างชาตินะครับหลังจากเราเห็นนักทุนต่างชาติขายติดๆกันหนักๆมานะครับ10วันทำการเต็มๆเลย2สัปดาห์ปรากฏว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนักทุนต่างชาติก็กลับมาซื้อสุทธิแล้วนะครับ แกซื้อสุทธิไปทั้งสิ้น 3,115 ล้านบาทนะครับเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแกขายไป 8,992 ล้านบาทแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะจากขายนะครับ 9,000 นะกลับมาซื้อ 3,000 อย่างน้อยเขาก็ยังรักบ้านเมืองบ้านเรานะครับ ส่วนประเด็นที่3นะครับคือในภาพของเทคนิคอย่างที่เราให้จับตาดูกันตั้งแต่ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็คือว่า SET Index เนี่ยมันเปิด gap ทิ้งไว้จากเมื่อวันศุกร์นู้นนะครับที่ 1,498 นะครับแล้วก็เราก็คาดหวังว่า ไอ้ gap ตัวนี้นะครับมันจะเป็น run away gap ได้หรือเปล่านะครับซึ่งปรากฏว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย SET Index เรานะก็ลงมาทำจุดต่ำสุดเพียงแค่ 1,503 จุด นั่นหมายความว่า gap ตัวนี้ยังไม่ได้ถูกปิดนะครับนั่นหมายความว่าโอกาสที่เราจะเห็นเป็นภาพของ Runaway Gap เนี่ยยังพอที่จะเป็นไปได้อยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันยัง confirm ว่าเป็นภาพนี้นะฮะมันก็แปลว่าเทรนด์นะครับแนวโน้มที่ยังเป็นขาขึ้นเนี่ยก็ยังอยู่กับเรานะครับอันนี้คือสิ่งดีๆที่ผมมองเห็นในสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้ง3เรื่องนะฮะ ส่วนในแง่รายละเอียดนะครับ SET Index เมื่อวันศุกร์นะครับเราก็ปิดที่ 1,508 จุดนะครับก็ปรับตัวขึ้นประมาณสัก 0.6% นะครับคือในภาพรวมเนี่ยนะครับเราก็ยังคงเคลื่อนไหวในเชิงบวกที่แพ้นะครับเอเชียโดยสัดส่วนใหญ่นะครับซึ่งหลักๆมันก็จะเป็นเรื่องของภาพการฟื้นตัวเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มว่าจะช้ากว่านะครับซึ่งก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าไอ้โครงสร้างนะครับของเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยมันพึ่งพิงกับภาคการท่องเที่ยวนะครับค่อนข้างมากนะครับในขณะที่เรื่องของการฉีดวัคซีนบ้านเราเนี่ยมันก็เรียกว่าค่อนข้างช้ากว่าเพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยเขาไปอิงกับเรื่องของภาคการผลิตครับเรื่องของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เทคโนโลยีค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็จะฟื้นตามอเมริกาได้ค่อนข้างเร็วในขณะที่เรื่องของการฉีดวัคซีนต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆหลายๆประเทศในเอเชียเนี่ยก็เริ่มมีการฉีดวัคซีนกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เรียกว่าไปได้เร็วกว่าเราด้วยอันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยในภาพใหญ่เนี่ยเราก็เกาะกระแสโลกขึ้นไปนะครับเพราะว่าในภาพของ Dollar Index อย่างที่เล่าให้ฟังคือมันเป็นภาพของการอ่อนค่าติดๆกันเลยนะครับ3วันติดในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นในภาพของ fund flow เนี่ยมันก็เลยทำให้ หุ้นนะครับสินทรัพย์นะครับในสกุลตรงข้ามกับดอลลาร์เนี่ยมันก็ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับก็เลยทำให้เราสามารถเกาะกระแสขึ้นไปกับเขาได้แม้ว่าเราจะขึ้นช้ากว่าเพื่อนก็ตามนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับไฮไลท์สำคัญก็คือเรื่องของการ IPO นะครับของหุ้น PTTOR นะครับซึ่งแกก็เข้าตลาดมาด้วยนะครับ Market Cap ถึง 200,000 ล้านบาทนะครับใหญ่เป็นอันดับ 19 นะครับซึ่งมันใหญ่เสียจนจะต้องมีการเรียกว่าเตรียมการของนักทุนสถาบันนะครับอย่างที่เล่าให้ฟังในตลาดวายเมื่อวันพุธนะก็คือเรื่องของเพดานการลงทุนในภาพของกรุ๊ปนะครับอย่างที่เล่าให้ฟังว่าปตท.กรุ๊ปเนี่ยมันมีสัดส่วนในกองของเมืองไทยเนี่ยแทบจะทุกกองเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้า OR มันเข้ามาด้วยไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับมันก็ต้องมีการเรียกว่าทอนตัวอื่นลงมาก่อนเพื่อไม่ให้พอเอา OR เข้ามาใส่ปั๊บเนี่ยมันจะทำให้เกินเพดานของกลุ่มได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าช่วงวันอังคารพุธพฤหัสเนี่ยนะครับหุ้นในกลุ่มปตท.เนี่ยถูกเทกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นปตท.ตัวแม่นะครับสผ.ไทยออยล์ปตท. GC แล้วก็ GPSC ด้วยนะครับคือมันใหญ่เหลือเกินนะครับจนทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนกันนะครับส่วนอันที่2เนี่ยนะครับ OR เนี่ยก็เรียกว่าใหญ่จนทำให้ระบบเทรดพังอยู่เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าตอนตลาดเปิดประมาณสักช่วงของ 2-3 นาทีแรกเนี่ยเรียกว่าตัวของ แพลตฟอร์มในการเทรดที่ชื่อว่า Streaming เนี่ยเรียกว่าน็อกกันไปเลยนะครับซึ่งพอมันหายน็อกปุ๊บเปิดมาปั๊บเนี่ยฮะรายย่อยก็ตกใจเพราะว่ามันไหลลูดลงมานะครับมาเหลือที่22 บาทก็เลยทำให้เพื่อนๆนักทุนรายย่อยก็ตกใจนะครับขายทิ้งกันเละเทะเลยตอนประมาณสัก 22-23 บาท แต่หารู้ไหมว่าจุดนั้นนะเป็นจุดที่น่าซื้อมากนะครับอย่างที่น้องเพชรเล่าให้ฟังว่าโซนบริเวณสักยิ่งต่ำกว่า20อ่ะน่าซื้อมากนะครับอยู่ประมาณสัก 20-25 ก็ยังคงสามารถซื้อได้เช่นกันนะครับเพราะว่าในภาพใดนะมันยังคงเป็นภาพที่นักทุนสถาบันในประเทศรวมถึงนักทุนต่างชาติอ่ะของขาดได้ของไม่ครบนะครับเพราะไซส์มันใหญ่มากแล้วก็รอบนี้ต้องชมเลยว่าการจัดสรรน่ะมีการแบ่งมาให้นักทุนรายย่อยค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นการเรียกว่าจัดสรรแบบเป็นธรรมด้วยนะครับ small lot first เพราะฉะนั้นนักทุนรายย่อยกว่า 500,000 บัญชีที่มารับหุ้นไปเนี่ยก็ถือว่าได้หุ้นไปค่อนข้างเยอะเพราะงั้นพอรายย่อยได้หุ้นเยอะแปลว่าอะไรครับแปลว่านักทุนในประเทศกองทุนครับต่างชาติต่างๆก็ได้หุ้นไม่เท่ากับที่เขาต้องการจะได้ไงเพราะฉะนั้นมันเลยภาพเป็นภาพที่ของมันเลยขาดนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ตกใจแล้วตกมาพอสตรีมมิ่งกลับมาปุ๊บเห็น22บาทเลยรีบปาทิ้งเนี่ยก็เลยเป็นภาพของการขายหมูไปนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเองนะพอมันเริ่มยืนได้ปั๊บนะครับ22บาทอ่ะหุ้นก็ปรับตัวขึ้นปรับตัวขึ้นแล้วก็ขึ้นมาปิดถึงระดับ29บาทได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครขายหมูก็ไม่เป็นไรนะก็อย่างน้อยก็ยังได้กำไรนะครับคือว่าต้นทุน18ใช่ไหมขายไป22 23บาทก็ถือว่าได้อั่งเปาเล็กๆไปแล้วกันนะครับส่วนใครที่ ถือหุ้นอยู่จนถึงวันนี้วินาทีนี้นะครับผมว่าก็ยังสามารถลุ้นเป็นแจ็คพอตได้นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะเมื่อเย็นวันศุกร์ทางตลาดหลักทรัพย์ก็ได้มีการแจ้งข่าวทันทีว่าจะเอาตัวของ PTTOR เนี่ยนะครับเข้ามาคำนวณอยู่ในดัชนี SET50 กับ SET 100 ด้วยนะครับตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับแล้วก็วันถัดมานะครับทาง MSCI นะครับก็ได้มีการประกาศเช่นกันว่าจะเอา OR นะเข้ามาคำนวณใน MSCI Index เนี่ยตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเช่นกันนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยถือว่าเข้ามาในลักษณะที่เรียกว่าเป็น fast track คือไม่ได้มาตามช่วงเวลาปกตินะครับมันได้เข้าเพราะว่าไซส์มันใหญ่มากเขาเลยจับให้เข้าทันทีเพราะฉะนั้นใครที่ถือหุ้นอยู่เนี่ยก็รอลุ้นแล้วกันนะว่าช่วงก่อนวันที่ 17 กับก่อนวันที่ 26เนี่ยจะมีแรงซื้อเข้ามาจากพวกของนักทุนสถาบันทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศด้วยหรือเปล่านะครับซึ่งนะครับอย่างที่บอกคือวัน effective ของ SET50 คือ 17 กุมภาพันธ์ MSCI คือวันที่ 26 เพราะฉะนั้นวันก่อนวัน effective 1 วันคือช่วงตลาดปิดตอนเย็นนะครับของวันที่ 16 กุมภาพันธ์กับวันที่ 25 กุมภาพันธ์เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตลาดหุ้นจะมีความผันผวนอยู่พอสมควรเลยนะครับจากคนที่ 1 คือคนที่เก็งกำไรเรื่องของเข้าดัชนีตัวนี้มาแล้วนะก็อาจจะมีการขายทำไรกันในช่วงของ core market ในช่วงของวันที่ 16 หรือวันที่ 25 ได้ในขณะเดียวกันเองนะครับพวกกองทุนต่างๆนะที่จะเอาตัวของ OI เนี่ยใส่เข้าไปใน Index เนี่ยเขาก็จะส่งออเดอร์มาช่วง core market เช่นกันของวันที่ 16 กับวันที่ 25 ฉะนั้นมันก็ต้องวัดกันว่าขนาดของใครเนี่ยมันจะใหญ่กว่ากันถ้า demand มันมากกว่า supply เนี่ยนะครับมันก็อาจจะเห็นว่าเย็นวันที่ 16 หุ้นอาจจะเปิดกระโดดขึ้นไปปิดกระโดดขึ้นไปก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า supply คือคนอยากจะขายเยอะกว่าคนที่อยากจะซื้อในช่วงของ core market วันที่ 16เราก็อาจเห็นหุ้นกระโดดลงก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีใครรู้เพราะไม่มีใครเห็นหน้าไพ่ของกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันและกันครับว่าช่วง core market ของวันที่ 16 กับวันที่ 25นะ OR จะกระโดดขึ้นหรือว่าจะกระโดดลงนะครับ คราวนี้มาดูกลุ่มหุ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมากันบ้างนะครับหลักๆในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่แตกต่างกันนะคือหุ้นส่วนใหญ่นะจะขึ้นกันช่วงวันจันทร์วันอังคารจากนั้นนะครับช่วงบ่ายๆวันอังคารวันพุธรวมถึงวันพฤหัสเนี่ยก็จะเป็นภาพของการปรับตัวลงนะครับอย่างที่เล่าให้ฟังมันเป็นเรื่องของการปรับพอร์ตเพื่อเตรียมเงินที่จะไปเล่นเจ้าพัวของ OR กันนะครับเพราะฉะนั้นภาพของกลุ่มหุ้นส่วนใหญ่นะแทบเอาจริงๆนะแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่ามันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่เรียกว่านอกคอกนะคือมาอยู่กลุ่มเดียวเลยก็คือกลุ่มเหล็กครับ steel นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะกลุ่มเหล็กเนี่ยปรับตัวขึ้นถึง 2.4% นะครับเนื่องมาจากว่ามันมีข่าวมาว่าตอนนี้นะครับราคาเหล็กบ้านเราเนี่ยในเดือนมกราถึงกุมภาเนี่ยมันปรับตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับการที่เหล็กบ้านเราเนี่ยราคามันไม่ค่อยขึ้นเพราะว่าที่จีนนะครับเขาเนื่องจากว่าผลิตเหล็กได้เหลือเฟือใช่ไหมครับเขาก็เอาออกมานะครับมาขายในประเทศเราก็มากดทำให้เป็นเหล็กราคาถูกเอามากดราคาตลาดในบ้านเราทำให้ราคาเหล็กมันไม่ค่อยขึ้นแต่ว่าหลังจากช่วงโควิดที่ผ่านมานะจีนก็ฟื้นตัวได้เร็วมากนะครับทำให้ความต้องการใช้เหล็กเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นไอ้เหล็กราคาถูกอ่ะมันก็เลยไม่ได้ไหลมาที่บ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นเหล็กถูกๆพอมันไม่ไหลมาที่บ้านเรา เหล็กบ้านเราก็อิสระไงมันก็เคลื่อนไหวไปตาม demand supply เขาบอกว่าตอนนี้เหล็กข้ออ้อยนะครับในเดือนมกราคมเนี่ยปรับตัวขึ้นมาถึง 24% เทียบกับไตรมาส 4 ของปีที่แล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ 20,567 บาทต่อตันนะครับซึ่งถือว่าขึ้นมาแรงมากเพราะว่าตอนไตรมาส 4 ที่แล้วเนี่ยมันอยู่เพียงแค่ 16,622 บาทต่อตันเท่านั้นเองนะครับในขณะที่ราคาเศษเหล็กนะครับก็ปรับตัวขึ้นเช่นกันนะครับ 15% จากไตรมาส 4 นะครับเพราะฉะนั้นคนก็เริ่มมีความคาดหวังว่าโอ้หุ้นกลุ่มเหล็กในบ้านเรานะช่วงของงบไตรมาส 1น่ะกำไรมันน่าจะดีมากเลยนะครับก็เลยทำให้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหุ้นกลุ่มเหล็กปรับตัวดีขึ้นมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Tata Steel นะครับ BSBM เนี่ยบวกมา 9% Inox เนี่ยวันศุกร์บวกมา 5% นะครับแล้วก็3 Thai Steel เนี่ยบวกมาถึง 4% นะครับแต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเรื่องของเหล็กในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นการเล่นบนความคาดหวังของงบไตรมาส 1 ปีนี้นะซึ่งวันนี้เราอยู่ที่เดือนกุมภาเนี่ยเรายังไม่ได้ไปเดือนมีนาเลยเพราะงั้นไตรมาส 1 ปีนี้ยังไม่จบนะครับยังเพิ่งผ่านมาแค่1เดือนกว่าๆนั่นเองนะครับและที่สำคัญคืองบไตรมาส 4ยังไม่ได้ออกเลยด้วยซ้ำไปนะครับถ้าใครที่จะเล่นกลุ่มเหล็กเนี่ยก็ยังสามารถพอที่จะเล่นได้นะแต่ก็ต้องเล่นด้วยความระมัดระวังด้วยละกันนะครับ เอาละครับคราวนี้เรามาดูภาพของ Fund Flow กันบ้างนะครับคือต้องพูดตรงๆว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาน่ะคือการอ่าน Fund Flow เนี่ยอ่านค่อนข้างยากนะเพราะว่ามันเป็นสัปดาห์ที่มันมีความมั่วของ OR เข้ามาเยอะนะครับทั้งเรื่องของการเตรียมพอร์ตเพื่อไปซื้อ OR นะครับแล้วก็เป็นภาพของมีการทำกำไรอะไรกันบ้างเพราะฉะนั้นตรงนี้มันค่อนข้างอ่านยากว่าใครกำลังทำอะไรอยู่นะครับแต่สิ่งที่เราเห็นในภาพสัปดาห์คือ นักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิไป 3,000 นะครับกองทุนขายไป 7,300 นี่คือภาพในรายสัปดาห์ แล้วถ้าเกิดว่ามาดู scope เฉพาะวันศุกร์เนี่ยอาจจะขนลุกขนพองนิดนึงนะครับคือเราเห็นภาพที่ฝรั่งกับกองทุนเนี่ยจับมือกันขายพร้อมกันเลย อย่างฝรั่งเนี่ยขายไป 4,344 ล้านบาทสุทธินะฮะส่วนกองทุนขายไป 4,172 ล้านบาทสุทธินะครับรวม2คนขายไปถึง 8,400 ล้านบาทนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่า ยังเดายากเช่นกันนะครับเพราะว่าเฉพาะวันศุกร์เองนะครับมูลค่าการซื้อขายบ้านเราเนี่ยมันเยอะมากเลยนะครับถึง 106,000 ล้านบาท แล้วก็ใน 106,000 ล้านนะครับ 47,000 น่ะเป็นเฉพาะหุ้น OR ตัวเดียวเลยนะ 44% น่ะคือหุ้น OR เลยเพราะฉะนั้นต้องพูดว่าฝุ่นตลบมากนะครับในวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วมันก็ไม่สามารถสรุปได้เช่นกันว่ากองทุนกับฝรั่งนะครับเขาทิ้ง OR นะครับเอา OR เนี่ยขายให้นักทุนรายย่อยหรือเปล่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องไม่ลืมว่าตอนที่เขาจัดสรรหุ้นนะครับให้กับนักทุนสถาบันกับต่างชาตินะครับที่เป็นลักษณะที่เรียกว่า cornerstone คือขายกับนักทุน กองทุนรายใหญ่แบบนี้นะฮะ หลักการคือว่าตอนที่เขาจัดสรรเราไม่มีทางรู้ว่าไอ้ที่จัดสรรไปนะ กองที่มารับเนี่ยเป็นกองที่เป็นลักษณะของ active fund หรือเป็นกองที่เป็นลักษณะของ passive fund ที่เป็น index fund นะครับอันนี้ไม่มีใครรู้นะครับซึ่งนะครับถ้าเกิด active fund ได้ไปเนี่ยนะครับ active fund หน้าที่ของเขาเน่ะคือพยายามหา alpha คือหากำไรที่มากกว่าตลาดให้ได้ ฉะนั้นกองพวกนี้ผมว่าถ้าหุ้นมันขึ้นมาเยอะๆนะจอง 18 ขึ้นมา 28 29เนี่ยผมว่าไม่ผิดนะถ้าเกิดว่ากอง Active Fund น่ะจะเลือกขายทิ้งนะครับเพราะว่ามันได้กำไรค่อนข้างเยอะซึ่งมันก็เรียกว่าสมเหตุสมผลกับที่เขาอยากจะได้แล้ว ในขณะที่กอง Passive Fund เองเนี่ยเอาเข้าจริงๆแล้วนะผมว่า เขาจะขายทำอะไรก็ไม่ผิดเช่นกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะอย่างที่บอกคือวันแรกที่ OR เข้ามาเทรดในกระดานอ่ะเป็นวันที่ OR ไม่ถูกคำนวณในดัชนีนะอย่างที่ไล่ฟังใช่ไหมต่อให้ OR วิ่งไปเรียกว่า 20-30% หรือไป ceiling หรือไป floor น่ะก็ไม่มีผลกับดัชนีเพราะยังไม่ถูกนับไว้ในดัชนีไงเพราะฉะนั้นต่อให้กองทุนที่เอา Passive Fund มารับหุ้นในรอบนี้ตอนที่จอง IPO อ่ะเขาจะเอาหุ้นในกอง Passive Fund ตัวนี้ขายทำอะไรก็ได้เช่นกันนะเพราะขายปุ๊บเขาก็ได้กำไรเข้ามาอยู่ในกระเป๋าทันทีและที่สำคัญคือ เขาเองอ่ะยังไม่ได้เอาหุ้นตัวนี้ไป track กับ Index ด้วยซ้ำไปเพราะหุ้นตัวนี้มันยังไม่ได้เข้า Index เพราะงั้นเขาค่อยเอาเงินเข้ามาซื้ออีกทีหนึ่งตอนวัน effective ก็ได้เหมือนกันใน SET 50 SET 100เหมือนกันนึกออกไหมฉะนั้นวันนี้นะครับก็เลยบอกว่าเราก็ยังสรุปไม่ได้เหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นในวันศุกร์อ่ะที่ฝรั่งกับกองจับเงินขายรวมกัน 8,000 เนี่ยมันเป็นการขายแล้วเลิกหรือเปล่านะครับหรือเป็นเพียงแค่ขายทำอะไรระยะสั้นแล้วจากนั้นก็ไปเดินหน้าตามนโยบายของตนต่อใครที่เป็น passive fund นะครับก็เข้าไปรับหุ้นตอนวัน effective อีกครั้งหนึ่งหรือคนที่เป็น active fund ก็รอจังหวะนะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงก็ไปหาจังหวะแบบนั้นเอาอันนี้มันก็มีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับภาพของ Fund Flow ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ต้องเรียนตรงๆว่าไม่สามารถตีความอะไรได้เลยนะกว่าที่เราจะรู้ว่า flow มันจะไปทางไหนยังไงเนี่ยต้องมาดูในสัปดาห์นี้อีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้มาดูประเด็นที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นบ้านเราในสัปดาห์หน้ากันนะครับ ก็ประเด็นแรกนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว PTOR นี่แหละนะครับเพราะว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับการเคลื่อนไหวของ OR เนี่ยจะมีผลต่อการ เคลื่อนที่นะครับของ Set Index แล้วนะครับซึ่งผมไปดูตอนวันพฤหัสเนี่ยนะครับ OR เนี่ยเขาปิดที่ 29 บาทสลึงใช่ไหม ที่ 29 บาทสลึงเนี่ยคิดเป็น Market Cap อยู่ประมาณสัก 339,000 ล้านบาท ในขณะที่ Market Cap ภาพใหญ่ของ Set Index เนี่ยอยู่ที่ 17,119,000 ล้านบาทกลมๆนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า Market Cap ของ OR เนี่ยคิดเป็นประมาณสัก 1.9% นะครับของ Market Cap ในภาพรวมของตลาดหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราเอา 17 ล้าน1แสนนะฮะ19,000เนี่ยนะครับหารด้วยง่ายๆเลยเอากลมๆนะ 1,508 จุดเพราะฉะนั้นหมายความว่า 1 จุดนะครับมันก็จะกินเป็น Market Cap ประมาณสัก 11,350 ล้านบาทนะครับซึ่งเจ้า OR นะครับมันมีหุ้นทั้งหมด 11,610 ล้านหุ้นนะครับนั่นหมายความว่าหุ้น OR เนี่ยเคลื่อนไหว 1 บาทนะครับก็จะทำให้ Market Cap ของตลาดเนี่ยก็เพิ่มขึ้นประมาณสัก 11,000 ล้านบาทแล้วก็จะกระทบกับตลาดหุ้นประมาณสัก 1 จุดงั้นพูดง่ายๆเลยว่าการเคลื่อนไหวของ OR 1 บาทนะครับจะมีผลกับตลาดหุ้น 1 จุดนะครับขึ้นข้างบน 1 บาทก็ดันตลาดได้ 1 จุดลงมา 1 บาทก็กดตลาดได้ 1 จุดเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น OR จะเริ่มมีผลกับตลาดหุ้นเลยนะก็จับตาดูดีๆแล้วกันนะครับ ส่วนประเด็นที่2นะครับก็จะเป็นประเด็นของตรุษจีนนะครับตลาดหุ้นในเอเชียเหนือส่วนใหญ่นะยังเป็นลักษณะของการปิดทำการกันอยู่นะครับโดยพี่ใหญ่อย่างจีนนะครับก็จะมาเปิดทำการอีกครั้งหนึ่งในวันพฤหัสที่ 18 ในขณะที่ประเด็นของอเมริกาก็ยังไม่จบนะครับในเรื่องของมาตรการนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจสติมูลัสนะครับ 1.9 ล้านล้านเหรียญนะครับก็เรียกว่าใกล้คลอดกันละนะครับสุดท้ายจะออกในท่าไหนก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับส่วนบ้านเราเองก็จะมีประเด็นในเรื่องของการเมืองนะต้องจับตาอีกแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้เริ่มมีการชุมนุมกันแล้วก็มีการปะทะกันบ้างแล้วนะฮะก็คงจะต้องจับตาดูอีกสักพักหนึ่งนะครับในขณะที่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับในสภาเองก็มีกระบวนการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับเรารอบนี้เนี่ยจะเริ่มในวันอังคารที่16นะครับจนถึงวันที่19เขาบอกว่า4วัน4คืนเลยนะครับมาดูว่าข้อมูลของฝ่ายค้านเนี่ยจะสามารถน็อกนะครับรัฐบาลได้หรือเปล่าแล้วน้ำหนักมันจะมากพอเป็นแรงเชื้อให้คนออกมาร่วมชุมนุมกับฝั่งของคณะราษฎรได้หรือเปล่าก็ต้องจับตาดูเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าปัจจัยที่จะเกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยนะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยประเด็นที่จะ Impact จริงๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวแรกก็คือเรื่องของการเคลื่อนไหวของ OR นะครับ1บาทเท่ากับ1จุดนะครับแล้วก็ประเด็นที่2ก็คือประเด็นเรื่องของ Stimulus ที่อเมริกาแหละว่าจะมากันหรือยังนะครับส่วนเรื่องการเมืองยังเป็นภาคของการจับตาเนาะโอเคฉะนั้นจะเห็นว่าปัจจัยแรงๆหนักๆเนี่ยนะครับในสัปดาห์หน้าเนี่ยยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับลักษณะของการเคลื่อนไหวของเซ็ตอ่ะผมว่ามันจะเป็นลักษณะของการ ชิงไหวชิงพริบกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของแผนการเทรดในสัปดาห์หน้านะครับผมมองว่ามันจะออกได้ประมาณ 3 หน้านะครับหน้าที่1นะครับคือถ้าเกิดว่า Set Index เนี่ยไม่ลงมาปิด gap นะครับที่วันศุกร์ที่แล้วใช่ไหมครับที่ 1,498 นะครับถ้าไม่ลงมาปิด gap ตัวนี้นะครับแล้วม้วนขึ้นไปเลยนะครับแล้วม้วนขึ้นไปข้าม 1,516 จุดได้นะอันนี้ถือว่าเป็น perfect case เลยนะครับจะเป็นการยืนยันว่าเฮ้ยมันเป็นภาพ runaway gap ละมันจะเดินหน้าต่อละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นภาพนี้นะคือไม่ลงมาปิด gap 1498 แล้วม้วนขึ้นไปทะลุ 1516 ถ้าเป็นในช็อตเนี้ยนะครับคือต้องเติมหุ้นเข้าไปในพอร์ตให้มากขึ้นนะครับนี่คือ scenario ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ อันที่ 2 คือถ้าเกิดว่า SET Index เลือกลงมาปิด gap ที่ 1498 แต่ปิดแล้วยืนได้แบบนี้โอเคถ้าเป็นแบบนี้ก็ถือหุ้นต่อได้นะครับนี่คือเป็น scenario ที่ 2 ส่วน scenario ที่3นะครับคือถ้าลงมาปิด gap 1498 แต่ปิดแล้วเลยป้ายนะครับหลุดเลยนะครับอันนี้ต้องระวังนะครับแล้วตรงนี้ถ้าเกิดปิดแล้วหลุดนะแนวถัดไปที่ต้องเฝ้าดีๆคือ 1480 นะครับถ้าหลุด 1480นะโอกาสที่จะเปลี่ยนเทรนด์เป็นขาลงนะก็มีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับคราวนี้ถามน้าแดงว่าน้าแดงมองเคสไหนในส่วนตัวนะผมคิดว่าโอกาสที่เป็นไปได้ผมยังเชื่อว่าในเคสแรก perfect case ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้อยู่เพราะอะไรถึงเชื่ออย่างนั้นอันที่1คือเรื่องของ OR นะหลังจากที่ตลาดหลักทรัพย์นะครับแจ้ง Fast Track แล้วนะครับเข้าวันที่17 กุมภาพันธ์ ตัวของ MSCI เข้า 26 กุมภานะครับเพราะฉะนั้นพอภาพมันชัดเจนแบบนี้นะครับเหล่าที่เป็นนักทุนสถาบันนะครับก็ต้องมีการเตรียมตัวนะครับ คนที่เก็งกำไรนะครับว่านักทุนสถาบันจะมาซื้อตอนก่อนวัน Effective 1 วันก็จะเข้ามาเก็งกำไรกันต่อฉะนั้นผมคิดว่าโมเมนตัมนะครับในเรื่องของการเทรดที่ตัว OR เนี่ยผมว่าจะยังคงแรงอยู่นะครับผมเชื่อลึกๆว่าความต้องการนะ demand น่าจะมากกว่า supply นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ OR นะจะช่วยดันตลาดพยุงตลาดได้ผมว่ามีความเป็นไปได้นะครับ1บาท1จุดนะฮะนี่คืออันที่1ที่ผมคิดว่าอันนี้จะเป็นตัวช่วย ส่วนอันที่2ที่จะมาช่วยตลาดในสัปดาห์หน้านะผมว่าน่าจะเป็นโมเมนตัมของกลุ่มน้ำมันนะครับหลังจากถูกขายกันเละเทะเพื่อเตรียมตัวคลอดตัวของ OR ในสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่าถ้าไปดูในตัวเนื้อนะครับที่จะส่งผลต่อผลการงานเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะตอนวันศุกร์นะครับราคาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสเนี่ยปิดบวกไปอีก 2.5% นะตอนนี้อยู่ที่59เหรียญ72เซนต์ต่อบาร์เรลแล้วนะในขณะที่ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับอยู่ที่ 62.66 เหรียญต่อบาร์เรลอันนี้ก็บวกอีก 2.5% เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเรื่องของราคาน้ำมันอ่ะมันยังคงปรับตัวขึ้นทำสถิติอย่างต่อเนื่องเลยเพราะฉะนั้นหุ้นน้ำมันอย่างกลุ่มปตท.เนี่ยที่ถูกขายกันไปในเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่าตัวเลขราคาน้ำมันมันเดินได้ยืนได้แบบเนี้ยขึ้นแบบเนี้ยผมคิดว่ามันก็จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาในหุ้นกลุ่มน้ำมันเช่นกันเพราะงั้น2แรงแข็งขันผมว่าสัปดาห์หน้านี้มันเป็นสัปดาห์ของปตท.กรุ๊ปชัดๆเลยนะครับมีโอกาสสูงมากที่กลุ่มนี้จะเป็นคนขับเคลื่อนตลาดในสัปดาห์หน้านะครับเพราะฉะนั้นบนเรื่องของ OR เรื่องของราคาน้ำมันที่มันดีแบบนี้ผมก็เลยเชื่อลึกๆว่า มันน่าจะออกมาเป็นเคสแรกนะ คือเป็นเคสที่ SET Index ไม่ยอมลงมาปิด 1498 แล้วมันจะเป็นภาพ confirm เรื่องของ Runaway Gap จากนั้นมันก็จะม้วนขึ้นไปข้าม 1516 นะครับ แล้วก็จะเดินหน้าได้ต่อโดยกลุ่มของปตท.นะฮะ อันนี้ก็เป็นมุมมองส่วนตัวเนาะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปดูแล้วกันว่าพอจะเป็นแนวคิดในการลงทุนได้หรือเปล่านะครับ ลองเอาไปปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ รวมถึงเพื่อนๆที่ donate ให้อั่งเปามาให้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอาละวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้ช่วงเย็นๆนะครับ สวัสดีครับ